คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จังหวัดลำพูนเพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหา ที่ศูนย์ราชการจังหวัดลำพูนพลเอกสกลสัจจานิตสมาชิกวุฒิสภาในฐานะรองประธานคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนบนคนที่หนึ่งพร้อมด้วยนายณรงค์อ่อนสะอาดสมาชิกวุฒิสภานายธีรวุฒิกลั่นเกลี้ยงผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะสมาชิกวุฒิสภาร่วมรับฟังข้อมูลและข้อเสนอแนะจากภาคราชการภาคเอกชนและประชาชน ในประเด็นการถอดบทเรียนแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า การบริหารจัดการน้ำโดยการติดตามการวางแผนโครงการพัฒนาแม่น้ำกวงอย่างยั่งยืนการแก้ไขปัญหาน้ำเสียในเขตเทศบาลเมืองลำพูนการวางแผนการแก้ปัญหาแม่น้ำทาและแม่น้ำลี้การวางแผนการแก้ไขปัญหาน้ำในการอุปโภคและบริโภคที่บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดลำพูน โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเชียงใหม่สาขาลำพูนและนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดลำพูนครับ
การเสนอชื่อครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นบุคคลสำคัญของโลก การแก้ไขปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ การขยายถนนสาย หนึ่งศูนย์หก ลี้เถินเป็นถนนสี่เลน เพื่อรองรับบริการท่องเที่ยวมายังบ้านเกิดของครูบาศรีวิชัย และเชื่อมโยงการพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน โดยมีนายวรยุทธนวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูล เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาค่ะ